สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สบายดีเด้อ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็มาหาสาวโสดอีกคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาหาน้องอีกคนหนึ่ง เพิ่นก็เคยเปิดใจแล้วแต่ว่า เพิ่นก็ ยังบ่ทันพ้อฮักแท้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็มาเปิดใจอีกครั้ง ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปติดตามชมหรือว่าโอ้ลมพูดคุยกับน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แม่น้องปามี่ก็มาฮอดเฮือนน้องเพิ่นแล้วเนาะ ก็โอเค เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายด
สบายดี
ี
โดยมื้อนี้เรา
โดย
โดย
ก็ กลับมาหาสาวโสดอีกครั้งเนาะ
โดย
หลังจากที่ว่าเพิ่นเคยเปิดใจไปตั้งแต่โดนเนาะ
โดย
แต่ว่าทางแม่น้องปามี่ก็ยังบ่เคยมา
บ่
ทำคลิปเพิ่นดอก
โดย
โดย
ถามเพิ่นเลยจ้ะแม่น้องปามี่
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ อันเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อนารี
ชื่อนาลี
โดย
อายุจักปีแล้ว
32
32 ปี
อายุ
โดย
แล้ว
32ยังแจ๋วเนาะนะ
โดย <laughs> จะมีลูกแล้วบ่หรือว่าเป็นสาวโสด
โอ้ยขี้ร้ายอะ มีลูกผู้หนึ่ง
มีลูกผู้หนึ่งเนาะ
มีห่างลูกหนึ่ง
โดย
อ๋อ เพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างว่าซั่น
โดย
อ๋อ
โสดมาหลายปีแล้วบ่
3 ปีกว่าแล้ว
โอ้ โสดมาได้3 ปีแล้ว
โดย ก็โดนเติบอยู่เนาะ3 ปีแล้วเนาะ
โดย
อืม
อันนี้ก็เป็นเฮือนของเจ้าเลยบ่แม่นบ่
แม่น
ขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยหนึ่งกันเด้อได้บ่ นะ
โดย
อ่ะตอนนี้แหละโอเค <laughs> เพราะว่าทางเราบ่มีไมค์เนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าก็เลยแบบว่าอยากเอากล้องเข้าใกล้แต่ว่ามันก็ <laughs> บ่ได้เพราะว่าพื้นที่แคบนะ
แม่น
โดย เป็นจั่งใดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังน้อกินมื้อนี้
โอ้ยกินกับปิ้งไก่
ได้อาหารแซ่บเนาะ
<laughs> ซื้อปิ้งไก่ แม่น
โดย ทางเอื้อยเพิ่นก็ เคยเปิดใจแต่เทื่อหนึ่งบ่
แม่น
ก็คือว่ามีตอนนั้นน่ะมี คือว่ามีหนุ่มมาหมายปองแล้วแม่นบ่
บ่เพิ่นเป็นอ้ายรัก
เป็นอ้ายฮักบ่
โดย
แต่ช่วงนั้นเจ้าก็ได้ปิดคลิปบ่หรือว่า
บ่บ่ได้ปิดเลย
บ่ได้ปิดเลย อืม
แต่เพิ่นด้วยความสงสารเนาะบ่มีหยังเพิ่นก็เลยแบบ ให้หั้นนะ
บ่อ๋อ
แม่น
บ่ได้ปิดคลิปก็คือว่า YouTube หายไปเองบ่ <laughs>
แม่น <laughs> ยูทูบหายไปเอง
ก็คือเพิ่นก็คือสิเข้าใจคือกันกับสาวสายเนาะคิดว่า
แม่น
เพิ่นน่ะมีผู้หมายปองแล้วจั่งซี้นะเห็นชื่อโทรศัพท์ให้เนาะ
แม่น
โดย เพิ่นก็ยังอยู่เด้อเพิ่นคุยกันในฐานะอ้ายรักเนาะเพิ่นเอ็นดูตนสงสารเพิ่นก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้ตอนนี้เป็นจั่งใดซะ
แม่น แม่น ก็คุยกันแบบพี่แบบน้องซื่อแม่น
คือเก่าเนาะ แต่ตอนที่ว่าเปิดใจตอนนั้นก็แบบว่าคนคุยที่รู้ใจน่ะบ่มีบ่
บ่ บ่มี
บ่มีเลย
ขี้ร้ายก็เลยบ่มี
อืม โอ๊ย <laughs> ส่ำเจ้านี่บ่ขี้ร้ายดอกเนาะ
แม่น
บ่ขี้ร้ายส่ำเจ้านี่เพราะว่าเว้าง่ายๆก็งามธรรมชาตินะบ่มักแต่งเนาะคือน้องปามิทางเอื้อยนี่ก็เบิ่งคนนี่เบิ่งทรงสิบ่มักไปหลิ้นไปเที่ยวแม่นบ่
แม่น
บ่ บ่ค่อยไปไส คาลูก
อืมโดยๆ
บ่ได้ไป
อืมบ่ได้พาลูกเอ้าลูกจักปีแล้ว
ลูก8 ปีหั้นแต่อยู่นำเดะ
อืมอยู่กันสองคนกับลูก
แม่นแต่อยู่กับแม่หั้นแต่ว่าเพิ่นอยู่นานั่น
ก็เลยบ่ได้
ก็เลยมาอยู่เรือนกับลูก
เออ
ลูกเข้าโรงเรียนก็เลยอยู่กับลูกอยู่เรือน
โดยๆลูกเรียนอยู่ปใดล่ะ
ป.2
เรียนอยู่ปสอง
อืม
โดยตอนนี้เพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะ
แม่น
โดยๆทางเอื้อยชื่อนาลีเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เปิดใจไปตอนนั้นเพิ่นก็สิว่าหลายคนก็สิคิดว่าเพิ่นมีแฟนไปแล้วเนาะเว้าง่ายๆก็ที่จริงยังบ่มีเด้อเนาะก็เลยเริ่มต้นใหม่เนาะว่าซี้ซะเริ่มต้นใหม่เปิดใจหารักแท้ครั้งใหม่เพิ่นว่าเปิดใจครั้งนี้แบบเพื่อหารักแท้เลยแม่นบ่
ยัง โดย แม่น โดย
บ่ได้เปิดใจลิ้นๆเนาะ
แม่น
โดยๆๆ
อ๋อ เอาแล้วเจ้าน่ะมีพี่น้องจักคนแล้วจ้ะ
มีสามคน
พี่น้องสามคน
แม่น
อ๋อ
มีน้องสาวแล้วก็น้องชาย
เอาแล้ว เจ้าน่ะอยู่นำแม่บ่หรือว่า
แม่น ก็อยู่นำแม่แบบไปๆมาๆซี้แหละ
อ๋อ
เพราะว่าแม่ก็บ่มีไผเดะ
ไปๆมา
อยู่
ๆอ๋อ
นำกันว่าจั่งซั้นแต่เลยว่าเพิ่นอยู่นานี่ก็มาอยู่นำลูกเข้าโรงเรียน
โดยเพราะว่าแม่เพิ่นก็พ่อก็เสียไปแล้วแม่นบ่
อืมโดย
แม่น
อ๋อ แต่ว่าแม่เจ้าน่ะอยู่นาประจำ
แม่น อยู่นาประจำกับแม่เฒ่า
อ๋อแม่เฒ่าเจ้านำ
เออ
แม่น
อ๋อ
อยู่กับแม่เฒ่า
ก็เลยอยู่กันสี่คนว่าจั่งซั้นซะ แต่อยู่นาเพิ่นสอง อยู่เรือนสอง
โดย
อืมโดย
เอาบัดยามเจ้าเฮ็ดนาเดะซั้นน่ะ คือมีแต่ผู้หญิงพังเว้า
ก็ น้องชาย <laughs> น้องชายมาเฮ็ดนำ เพิ่นก็เป็นครอบครัวของเพิ่นแล้ว
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มาค้านมาไถให้น้อยน้อย
อืมโดยๆเพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นแล้วเนาะแต่ว่า
โดย
แม่น
เพิ่นก็เห็นใจเนาะ
โดย
แม่น
ก็ตอนนี้ก็มาเปิดใจเอา
โดย
<laughs> คนเฮ็ดนาเป็นแหน่เด้อเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็คือเว้าแหละบ่มีผู้พาเฮ็ดพา
บ่มีผู้พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่น
สร้างเนาะ มีผู้พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็แม่น
เปิดใจครั้งนี้นี่เลือกอายุประมาณเท่าใด
อืม
ก็40-50นี่แหละเนาะ พอเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้
อา
โดย
<laughs> เอา50ซะเนาะ
แม่น
50ลงมาฮอดไสฮอด35เนาะ
แม่น แม่น ก็แล้วแต่
ผู้ว่ารุ่นน้องเด้บ่มักบ่
แบบ ก็คุยกันเบิ่งก่อนเนาะ
อืมเพราะว่ารุ่นน้องก็มีความแบบว่าอดทนมีความเป็นผู้ใหญ่
แม่น
แม่นแม่น
เขาสร้างเฮาสาได้ก็ถือว่าผ่านเนาะ
แม่น
เออ
แม่น
บ่ได้จำกัดอายุเพิ่นว่า
ถือว่าแหละคนเราต้องโอ้ลมหรือว่าพูดคุยกันก่อนเนาะ
แม่น แม่น
สิมักกันโลดก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย แม่น
โดย
สิมักกันโลดก็บ่รู้แหล้วเนาะยังบ่ได้คุย
แม่นๆเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
แม่น ก็คือทางเอื้อยเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เปิดใจครั้งนี้ก็เพื่อว่าหารักแท้เนาะสิมีอยู่บ่เนาะต้องรอลุ้นไป่นำกัน
แม่น แม น
บ่จำกัด
ก็ขี้ร้ายย้านบ่มีอยู่เด้เนาะ
มีแต่ว่าตัวเองขี้ร้ายได้เพิ่นน่ะ
อืม
ก็คือมื้อนี้ก็แบบว่า โดนเติบแล้วบ่ที่ว่าโทรศัพท์เงียบหายบ่มีคนทักมานะ
ก็บ่ได้มีเลยเดะก็มีแต่อ้ายรักผู้เดียวแม่น
บ่มีเลยบ่ เดี๋ยวนี้ก็ยังคุยกับเพิ่นอยู่บ่
ก็บ่ได้คุยกันโดนแล้ว4-5มื้อแล้ว
เลย
เออ
อ้ายฮักที่ว่านี่เพิ่นอยู่จังหวัดใดเนาะ
เพิ่นอยู่แถวหนองคาย
หนองคายอ๋ออยู่บ่ไกลเนาะ
โดย แม่น
หนองคายก็ใกล้ บ้านเรานี่เอง
แม่น
ขี่รถไปก็ไกลเติบอยู่เลย
ก็ยังดีกว่าที่ว่าอยู่ต่างประเทศเดะ
แม่นอยู่นะ
แม่น
นี่แบบว่าก็ติดๆกันเนาะ ติดกับลาวเราว่าซั่นซะบ่ไกล
แม่น
โดย
อา
เพิ่นก็ ในระยะที่คุยกันกับ อ้ายฮักโลด หลายคนก็เข้าใจผิดไปเลยบาดนี้
แม่น
<laughs> เฮ็ดให้
หลายคนก็คิดว่าผู้บ่าวแท้ๆมันบ่แม่นเดะ
แม่น ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าครองโสดไปอีกเนาะ
แม่น
โดย
ก็ได้โสดไปโดนเดะ
เอ้ย คนเราก็เข้าใจผิดแล้วบาดนี้
แม่น
แต่ว่า เจ้าก็บ่ออกมาเว้าแต่โดนเนาะว่า
แม่น
บ่แม่นผู้บ่าวจั่งซั้นจั่งซี้แต่ก็คือว่าแหล้วเนาะ YouTube ก็บ่มาใกล้เพิ่นนะ
แม่น YouTube ก็บ่ได้มาใกล้เดะเพิ่นก็คิดว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็เลยบ่ได้มาเลยอย่างเงี้ยก็เลยเงียบไปเลยหั้นนะ
แม่น วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาแก้ข่าวใหม่เนาะ
แม่น
โดย การที่เปิดใจครั้งนี้นี่มีว่า หนุ่มไทยหนุ่มลาวหนุ่มต่างประเทศได้เบิดบ่
ก็ได้อยู่ก็คุยกันไปเบิ่งเนาะเราก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
แต่ว่าคุยกัน เราบ่จำกัดเนาะว่าง่ายๆ
บ่ได้เน้นบ่ว่าหนุ่มทางใดเน้นอยู่บ่
บ
แบบ
่
อยากได้แบบว่าเออแบบตั้งใจหั้นนะความตั้งใจอยากได้ทางนั้นทางนี้ว่า
บ่ แนวใดก็ได้
บ่มีสเปกเลยเนาะ
บ่มีเนาะ
แม่น
ขอแต่คุยกันรู้เรื่องนะแล้วว่า
อ๋อ
แม่นก็จะคุยกันเข้าใจเด้
ต้องแบบศึกษาดูใจ พอห่างพอหมายก็ได้เบิด
โดย
แม่น
โดย อันนี้ก็สิเป็นเรือน
เพราะว่าเราก็บ่แม่นผู้สาวหั้นนะ
โดย
เราก็เป็นแม่ร้าง
ขอแต่ว่าคนที่รับเราได้เนาะหรือว่า
แม่น
รับในสิ่งที่เรามีลูกหรือว่าครอบครัวเรา
แม่น แม่น แม่น
รักแพงกันดีก็
เรือน
ได้แม่นบ่
แม่น
โดยอันนี้เรือนของเอื้อยเองแม่นบ่
โดย
แม่น
เฮ็ดแล้ว100%แล้วบ่นี่
บ่ยังมันหาผู้เดียวเลยก็เลยได้ส่ำนี้
<laughs> ได้ห้องน้ำได้แล้วบ่
ได้แล้ว
มันนี่อยู่แคมป์ทุ่งนาเนาะเพิ่นก็มักปลูกหลายอย่างปลูกต้นมะนาวปลูก
แม่น
หยังเครือหมากบวบบ่ หลายอย่างพู้นเนาะ
แม่น
มักบวบ
วิวดีเด้เรือนเรา นั่งชมวิว
โล่งดีเนาะ
แม่นยามไร่ยามนาก็นั่งอยู่นี่ก็ชมข้าวเขียวไปนำโอ้ยคักเนาะ
เออ แม่น
โดย
วิวดีเด้เรือนเรา โดยมีเสียงนกเสียงหยังนำพร้อม
อันเราข้าวเราก็บักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ข้าวเราก็คือ <laughs>
เจ้าข้าวเจ้าเองบ่นะ
อ๋อบักใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ใหญ่แต่เล้าสิรู้จักบ่
นาเราก็สิกว้างไปจ้ะ
เต็มอยู่
เต็มบ่
เต็ม
ก็คือว่าอันหน้าที่เฮ็ดนำกันกับแม่นะเอามาไว้นี่เลยบ่
แม่น
อ๋อ
ใหญ่คักอันนี้เราแล้วเนาะ
โดย
คัก
ก็คือว่าเล้าข้าวเจ้ากับแม่นี่อันเดียวกันเนาะ
แม่น
อ๋อบ่แม่นของเราผู้เดียวเดะ
นำกัน
บ่เฉพาะจังว่า
นำกัน
เวลาสิขายก็
นำกันกับแม่
ขายบ่ได้เด้อว่าต้องขออนุญาตแม่ก่อน
แม่น
<laughs>
เอาขายนำกันเด้เพราะว่าเฮ็ดนำกันเด้
โดยๆ
อ้าวสมมุติว่าน้องเจ้าหั้นเดะซะว่ามาเฮ็ดนานี่ปันหรือว่า
น้องก็เฮ็ดนำกันนำกันนี่แหละเพราะว่ายามขายก็ปันกัน
ปันให้เพิ่นบ่
โอ้แบบบ่ได้แบ่งบ่ได้ปันเลย
บ่เพิ่นบ่เอา
เพิ่นบ่เอาบ่
อ๋อ
ยามเพิ่นเบิดเพิ่นก็มาสีเอาจั่งซี้
โดยๆๆก็ดีเนาะ
อืม
แม่น
เราสามัคคีกันดี
เพิ่นก็เข้าใจดีเนาะ
แม่น
เข้าใจกันดีถือว่าดีแม่นๆแม่น
พี่น้องรักแพงปรองดองกันได้ถือว่าครอบครัวเพิ่นเนาะบ่ผิดบ่เถียงกัน
แม่น
แม่น เพราะว่ามันบ่หลายคนเด้ก็น้องชายมาเฮ็ดนำก็ ปันกันกินยามมันเบิดเพิ่นก็มาสีเอาจั่งซี้หั้น
โดย
อืม
นะ
แล้วปีนี้ได้หลายบ่ข้าว
ได้
ก็ร้อยลำร้อยลำสองนี่แหละบ่หลายปานใด
โอ้ย 200
หลายเติบเด้อ
โอ้ถือว่าเฮ็ดวินาเก่งเนาะ
มันบ่มีผู้ พาคาดพาไถเดะมันก็เลยบ่ค่อยแตกนะ
โดย
สมมุติว่า
ขนาดเฮ็ดนาบ่แตกนะนี่
แม่น
แตกคันแตกเบิดได้เท่าใด
สมมุติว่ามีผู้
300ปลายพู้นแหละ
ว่า
อ๋อ <laughs>
ทำละลาย
เด้อผู้บ่าวฟังเอาเด้อ
เฮ็ดนาไหว
นา
ย้านนาหลาย
บ่
เพิ่นหลายเด้อ
เนาะนาหลายย้านผู้บ่าวมาใกล้เดะ
ถ้าเฮ็ดนาหลายเดี๋ยวผู้ว่าอันนั้นเด้
ปบได้เนาะ
แม่น
ปบได้เพิ่นว่า
ย้านเพิ่นปบก็มีเดะว่า
<laughs>
โดย มีแต่หนุ่มใดสมมุติว่าเพิ่น สมมุติซื่อๆเนาะว่าหนุ่มที่มาจีบนี่แบบว่าเพิ่นมีธุรกิจเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้นะแบบว่าอยากชวนเอื้อยไปอยู่นำจั่งซี้ทางเอื้อยนี่สะดวกบ่
แม่น ก็คุยกันเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังบ่ได้โอ้บ่ได้ลมก็เลยยัง
โดยเราก็แบบว่าสมมุติซื่อๆนะแบบว่า
แม่นแม่นแม่น
ทางเอื้อยนี่คุยกันแล้วจั่งซี้นะ
แม่น ก็ฟังเบิ่งเนาะบางทีก็ไปได้อยู่ก็มี
โดย เพราะว่าทางลูกก็ถ้าสมมุติว่าเลาใหญ่ก็อยู่นำแม่เฒ่าบ่
แม่น
นำแม่ของเอื้อยเนาะเลาก็ใหญ่แล้วนับมื้อก็ใหญ่เราก็สิบ่ยากปานใดเนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดย ก็คือมื้อนี้เพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
เจ้าก็ได้ท่าลูกอยู่จั่งซี้แหล้วบ่
แม่นก็อยู่ซี้แหละนำลูกนำเต้าในบัดลูกเต้าขึ้นมาโรงเรียน
ฮะ นั่งอยู่เรือน นั่งอยู่เรือนท่าผู้เดียวหงอยเหงาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป
แม่น
เฮ็ดเวียกในเรือนนี่แหละเนาะ
แม่นก็เฮ็ด
แก้เหงา
ถูเรือนกวาดเรือนนิดหน่อยนี่แหละ
แม่น
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยังเดะเพราะว่าเรา
โดย
บ่แม่นยามเกี่ยวข้าวเนาะเราแล้วแล้วก็
เรือนเพิ่นกำลังใหญ่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่สองแม่ลูกว่าซั่น
โดย จั่งใดก็มีแต่ขอให้เอื้อยพบพ้อกับรักแท้เนาะเปิดใจในครั้งนี้
โดย
โอ้
โ
ขอให้เอื้อยพ้อคนที่ดี